ชื่ออเนกปิ่นวณิชกุลนะครับ เป็น ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Butterfly Organic ปัจจุบันเป็นผู้บริหารอยู่ที่บริษัทนะครับ เราทำกิจการจัดจำหน่ายและผลิตพวกนมออร์แกนิกนะฮะแล้วก็มีโยเกิร์ตออร์แกนิกนะครับน้ำนมจากพืชที่เป็นโปรตีน เราก็มีปัญหาอุปสรรคเหมือนกับ SME ทั่วไปก็คือความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนค่อนข้างจำกัด เราได้มีการปรึกษาหารือกันภายในบริษัทจะหาแหล่งเงินทุนมาจากที่ไหนได้บ้างนะครับ เราได้มาเห็นประกาศของกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องโครงการคงกระพันกับโครงการ Digital Transformation โครงการนี้มีการจัดเตรียมแหล่งเงินทุนพร้อมกับองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับกิจการในระดับ SME ได้อ่านรายละเอียดต่างๆ ของโครงการแล้วเราก็เลยตัดสินใจสมัครเข้าร่วมโครงการหลังจากเราได้เงินทุนมาเราตัดสินใจแบ่งเงินออกเป็น 3 ส่วน อันแรกก็คือเป็นเงินสำรองสำหรับหมุนเวียนในธุรกิจ อันที่2เนี่ยเรานำมาใช้ในการขยายกำลังผลิต ส่วนสุดท้ายเราเอามาใช้เรื่องของการปรับปรุงโดยใช้เรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยนะครับประสิทธิภาพการทำงานภายในบริษัทของเรา ต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐขีดเส้นใต้โตๆนะครับก็คือเรื่องของโอกาสโครงการคงกระพันกับโครงการ Digital Transformation เนี่ย ช่วยเราได้เยอะมากสำหรับ SME ท่านอื่นๆนะครับที่แสวงหาโอกาสที่จะเดินหน้าต่อลองติดต่อโครงการดูนะครับ